อำเภอหนองบัวระเวได้ดำเนินการภายใต้โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในวาระทรงเจริญพระชนมายุครบ3รอบ 36 พรรษา โดยได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนระดับอำเภอ และได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนระดับตำบลทั้ง 5 ตำบล และระดับหมู่บ้านทั้งหมด 58 หมู่บ้าน จากนั้นคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนระดับอำเภอได้พิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมายที่มีความจำเป็นเร่งด่วน โดยใช้ข้อมูล TP Map ข้อมูลไทย QM ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านกชช2ค และข้อมูลอื่น ๆ ตำบลละหนึ่งหมู่บ้าน โดยมีรายชื่อหมู่บ้านเป้าหมายดังนี้ การดำเนินงานขับเคลื่อนงานในพื้นที่ นายพุทธิพงษ์ ม่วงศิลปชัย นายอำเภอหนองบัวระเว ในฐานะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการได้นำทีมผู้นำขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับอำเภอหรือทีมดีแครเข้าร่วมการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 มกราคม 2566 ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี จากนั้นทีมดีแครร่วมกับคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนระดับอำเภอได้ประชุมเพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางการดำเนินงานที่มีความเหมาะสมกับสภาพปัญหาในพื้นที่และกำหนดภารกิจความรับผิดชอบของแต่ละกิจกรรมให้แก่ส่วนราชการและภาคส่วนต่างๆ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนตามแนวทางที่กำหนด แผนการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืนเป้าหมายแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ได้แก่ โครงการที่ทุกหมู่บ้านต้องดำเนินการ และโครงการเฉพาะพื้นที่ตามสภาพปัญหาและความต้องการของคนในหมู่บ้าน โครงการที่ทุกหมู่บ้านต้องดำเนินการมีจำนวน 6 โครงการดังนี้ 1. โครงการสืบสานวัฒนธรรมด้วยพลังบวร โดยกำหนดให้ทุกหมู่บ้านดำเนินกิจกรรมที่เสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ตามแนววิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธ เช่น กิจกรรมเข้าวัดทำบุญตักบาตรในวันพระ กิจกรรมสวดมนต์เจริญภาวนา เป็นต้น โดยทุกหมู่บ้านต้องจัดกิจกรรมดังกล่าวอย่างน้อยเดือนละ 1 กิจกรรม 2. โครงการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนดำเนินการตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยมุ่งหวังให้ทุกครัวเรือนมีพืชผักและผลผลิตทางการเกษตรเพียงพอสำหรับบริโภคภายในครัวเรือน อีกทั้งเพื่อเป็นการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติในด้านการขาดแคลนอาหารที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต 3. โครงการหมู่บ้านหัวใจสีเขียว ส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ กำหนดให้ทุกหมู่บ้านจัดทำฝายและธนาคารน้ำใต้ดิน รวมทั้งขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนในทุกหลังคาเรือน 4 โครงการชุมชนปลอดภัยใส่ใจดูแลกัน ส่งเสริมให้เกิดความเข้มแข็งภายในหมู่บ้าน หมู่บ้านมีการประสานข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสพผู้ค้ายาเสพติด หรือการกระทำผิดกฎหมายที่เกิดในพื้นที่ เช่น การลักลอบเล่นการพนัน การลักลอบตัดไม้ โดยแจ้งข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามกระบวนการต่อไป 5 โครงการจัดตั้งกลุ่มอาชีพใหม่และส่งเสริมพัฒนากลุ่มอาชีพเดิม 6 โครงการหนองบัวระเหวอำเภอมีสุข กำหนดให้หมู่บ้านมีการจัดประชุมชี้แจงรายงานผลการดำเนินโครงการหมู่บ้านยั่งยืนให้ประชาชนในหมู่บ้านรับทราบเป็นประจำทุกเดือน และกำหนดให้มีการประเมินผลการดำเนินโครงการด้วยดัชนีความสุขมวลรวมของหมู่บ้าน Gross Village Happiness ส่วนโครงการเฉพาะพื้นที่ คณะทำงานระดับตำบลร่วมกับคณะทำงานระดับหมู่บ้านดำเนินการทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อสกัดปัญหาของหมู่บ้านและจัดทำบัญชีโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งขณะนี้หมู่บ้านเป้าหมายทั้ง 5 หมู่บ้านได้จัดประชุมทบทวนกิจกรรมและกำหนดกิจกรรมพัฒนาที่หมู่บ้านจะดำเนินการภายในปี 2566 เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอำเภอจะดำเนินการรวบรวมและรายงานความก้าวหน้าของการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืนในพื้นที่ให้ทราบต่อไป